สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วใน Random วันนี้นะคะเสียงแหบนิดนึงเนื่องจากว่าไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยอาจจะมีเสียงแปลกไป สำหรับทุกคนนะคะที่บังเอิญเข้ามาพบคลิปนี้หรือว่าตั้งใจก็ดีนะคะ กับคำถามเขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าใครก็ตามแต่นะคะที่คุณนึกถึงเขา เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกในใจเขาดีกว่านะคะว่า เขาต้องการอยากจะฝากบอกคุณว่าอะไรผ่านคลิปนี้ การทำนายดวงของเราเป็นการทำนายดวงแบบ general reading อาจจะมีที่ตรงแล้วก็ไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ดังนั้นทำใจให้รีแลกซ์ผ่อนคลาย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำนายดวงกันเลยดีกว่านะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรกับ Random คลิปนี้ค่ะ วันนี้เช่นเดิมนะคะ เราจะใช้ ทั้ง Tarot แล้วก็ Oracle Card ผสมกันนะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักคุณและเขาในช่วงนี้หน่อยค่ะ สถานการณ์ความรักคุณและเขาในช่วงนี้เป็นอย่างไร ก่อนที่เราจะไปดูสิ่งที่เขาต้องการอยากจะบอกคุณนะคะ เรามาดูสถานการณ์ความรักของคุณและเขาในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ สองถ้วย เจ็ดเหรียญ ห้าดาบ สถานการณ์ความรักของคุณและเขาในช่วงนี้มีความรู้สึกว่า เหมือนคุณและเขา อาจจะงอนกันอยู่ไหมคะ สำหรับ ใครก็ตามแต่ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณและเขาในตอนนี้ยังมีความรักกันอยู่นะคะ แต่แค่งอนกัน อาจจะไม่คุยกัน 4-5 วัน 2 อาทิตย์ นะคะ หรือมากสุดหลายเดือนประมาณเนี้ย แต่ยังไม่ได้บอกเลิกกันนะ มันเป็นความรู้สึกงอนกัน เนี่ย 2ถ้วยขึ้น หมายถึงว่า ยังรักกันอยู่ แต่ตอนนี้ปัญหาอุปสรรค ของคุณและเขามันเยอะเหลือเกิน ห่างกันสักพักดีกว่านะคะ หรือบางคนก็อยู่ในช่วงของการทบทวนความสัมพันธ์ ว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์ของเรา ยังไปได้ต่อหรือเปล่า หรือความสัมพันธ์ของเราจบแล้วจริงๆ สถานการณ์โดยรวมในเรื่องของความรัก ตอนนี้จะเป็นเรื่องราวของการมีปัญหากัน ไม่ได้คุยกันนะคะ ต่างฝ่ายต่างนิ่งเงียบ อันนี้คร่าวๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาขอเปิดใจความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีกับคุณกันนิดหนึ่ง <coughs> โอเค เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยนะคะ เขาก็ยัง หนึ่งถ้วยเนี่ย เขาก็ยังมองแค่คุณน่ะหรือเรียกได้ว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ เขาก็ยังรักแค่คุณ ยังเหมือนเดิม ยังไม่ได้มองใคร นะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้ เขาอาจจะไม่พูดไม่บอกนะคะ แต่เขาก็ยังมีแค่คุณในใจนะคะหรือว่าคุณเป็นคนเดียวในใจของเขาเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้อ่ะ หมายเลขหนึ่งออกมาอีกแล้วหนึ่งไม้เท้า ก็ต้องดีใจนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้มองใครเลยหนึ่งถ้วยหนึ่งไม้เท้าเนี่ย หนึ่งไม้เท้าเขาแค่อยากพัก เขาแค่อยากไปตั้งหลัก เดี๋ยวจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นแต่ในขณะที่ คุณทั้งคู่มีปัญหากันอยู่ในตอนนี้นะคะ ในขณะที่เขาห่างไปคุณก็ห่างไปอ่ะ ตัวของเขาคิดเสมอเลยนะคะว่า ทำอย่างไร ความสัมพันธ์นี้ถึงจะกลับมาดีขึ้นนะคะความสัมพันธ์นี้จะกลับมาดีขึ้นไม่ใช่ว่าเขาไม่คิด เขามีความรู้สึกว่า คุณและเขาอาจจะเป็น เนื้อคู่กันก็ได้หมายความว่า ทะเลาะกันไปกี่ครั้ง หายกันไปกี่ครั้งนะคะก็ยังอยู่คุณก็ยังอยู่ในความคิดของเขา เขามีความรู้สึกว่า เขาไม่สามารถตัดใจจากคุณได้ ถึงแม้ตอนนี้จะมีปัญหากันก็ตามแต่นะคะอันนี้คือสิ่งที่เขาฝากมาบอก มีตอนนี้ตัวของเขาเริ่มมีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะเป็นคนมีเสน่ห์นะช่วงที่หายกันไปอ่ะ เขาหึงคุณแล้วเขาก็กลัวว่าคุณจะไปแบบคุยกับคนอื่นนะคะค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกแบบหึงหวงคุณมากๆเลยแต่ก็ไม่ได้บอกนะคะตอนนี้เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณแบบไม่ได้สนใจเขาเหมือนเดิมแล้วหรือไม่เขาก็อาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์นะคะหรือตอนนี้เขากำลังอาจจะคิดว่าคุณนอกใจเขาหรืออาจจะคิดไม่ดีกับคุณน่ะเลยค่อนข้างจะนิ่งเงียบไปนะคะ เขาดูว่าเนี่ยเขาบอกว่าแบบ ตอนหรือไม่นะตอนนี้เขาค่อนข้างจะแบบคิดถึงคุณเนาะคิดถึงในทุกๆอย่างที่เป็นคุณเพราะว่าการที่ห่างกันไปอะค่ะ มันก็ใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแต่ในตอนนี้อะเขาอยากบอกนะว่า คุณช่างเป็นคนหนึ่งที่แบบ เขายัง หลงไหลมี passion อยู่เสมอนะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรกันก็ตาม โอเค10ดาบ น่าจะจบสิ้นแล้วแหละในเรื่องของปัญหาอะไรที่มันตึงๆกันอยู่ เขาจะขจัดความรู้สึกตรงนั้นทิ้งไป คือมันเป็นไปได้ว่าก่อนหน้านี้คุณทั้งคู่อาจจะทะเลาะกันและแรงพอสมควรนะคะ ขอโทษนะคะ เพราะว่าไฟส่องเดี๋ยวครูไอนั่งบังหนึ่งก็คือมีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปากมีเสียงกันแล้วก็ทะเลาะกันนะคะ และในตอนนี้ตัวของเขาเองเหมือนสำนึกผิด แล้วก็อยากจะกลับมาขอโอกาสกลับมาขอโทษแล้วแหละ ในช่วงเวลานี้เขาก็แอบมองแอบส่องคุณนะคะ แล้วเขาก็เริ่มหึงเริ่มหวงละ มีความรู้สึกว่าเอ๊ะคุณมีคนอื่นหรือเปล่า ทำไมคุณเปลี่ยนไปนะคะ ครั้งนี้คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ เขาจะเป็นฝ่าย take action เองนะ เพราะดูสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ1ถ้วย หรือว่า1ไม้เท้านะคะ ยังรู้สึกว่าคุณยังเป็นที่1สำหรับเขานะคะ แล้ว Hierophant เนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาคิดว่า คุณและเขาอาจจะกลายเป็น soulmate หรือว่า twin flame กันได้ในอนาคตนะคะ เขายังมีหวังอยู่ตรงนี้นะ สำหรับ4ดาบ ช่วงที่นิ่งไปตัวของเขาอยากบอกคุณเหมือนกันนะคะว่าการนิ่งไปมันคือการเตรียมความพร้อมนะคะ ในการที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องกังวลนะคะว่าที่เขานิ่งไป มันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ตัวเขาบอกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูฝั่ง Oracle กันบ้างดีกว่านะคะ ขอดูฝั่ง Oracle นิดนึง เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร โอ้โห เขาฝากมาบอกคุณว่า เขาอยากจะ มาพบเจอคุณ เขาอยากที่จะมา พาคุณชวนคุณไปเที่ยว เขาอยากจะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นกว่าเดิม หรือถ้าใครทะเลาะกันอยู่นะคะ เขาอยากจะบอกรัก แล้วก็อยากจะมาขอโอกาส อยากจะมาขอโทษนะคะ เนี่ย หรือถ้าใครมีรักทางไกลนะคะ เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา ไม่เกิน1เดือนนี้นะคะ เขาเงียบไปก็จริง แต่ไม่เกิน1เดือนนี้นับตั้งแต่ที่คุณดูคลิปนี้นะคะ ประมาณวันที่17เดือนหน้าเป็นต้นไปนะคะ ประมาณ1เดือนน่ะ ไม่เกินนี้นะ เขาคนนั้นจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณ นอกจากจะมอบความรักให้กับคุณแล้วนะคะ ตัวของเขายังเตรียมดอกไม้ เตรียมของขวัญ หรือว่าเตรียมของมีค่าไว้ให้กับคุณด้วยนะคะ แสดงว่าค่อนข้างจะสอดคล้องกับ Tarot Card นะคะ อย่างที่วายได้บอกไปว่าคนคนนี้ นะคะ ยังมีความรู้สึกคิดถึงคุณอยู่นะคะ Sexual Freedom ไม่ว่าความรักของคุณนะคะ จะเป็นรูปแบบไหน อายุ ศาสนา เชื้อชาตินะคะ หรือแม้กระทั่งความไม่เข้าใจ หรือความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใด ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ความรักชนะทุกอย่างนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้บอกถึงว่า คุณและเขาอาจจะเป็น soulmate หรือว่า twin flame กัน กรอบเวลานี้เป็นกรอบเวลาที่เหมาะสมแล้วนะคะ ที่จะทำให้คุณทั้งคู่ได้กลับมารักกัน หรือจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็สนับสนุนนะคะ ให้คุณทั้งคู่ได้กลับมามีความรักที่ดีกันอีกครั้งหนึ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ บางอย่างมีการจัดวางไว้แล้ว ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องยึดมั่นศรัทธาก็คือในเรื่องของความ trust หรือว่าไว้วางใจนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะสื่อสารก็คือว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกอ่อนแรง อ่อนเหนื่อย ล้ากับเขา หมายถึงตัวเขาก็นิ่งไปนะคะ ตัวคุณก็พยายามที่จะแบบ หาคำตอบถึงสาเหตุทำไมเขานิ่งไป หรือบางคนก็พยายามส่งข้อความไปเขาก็ไม่อ่านนะคะ หรือบางคนก็ทุกข์นะคะ เพราะไม่อยากที่จะส่งข้อความไปแล้ว คุณก็อยากจะดัดนิสัยเขาเหมือนกัน คือทุกสิ่งทุกอย่างครูไอมองว่าคุณกำลังรู้สึกทุกข์มากๆ แต่ทีนี้ไพ่ก็ออกมาบอกนะคะว่า ไม่ต้องทุกข์ไป เขาเงียบไปเนี่ย เขายังมีคุณเป็น number one อยู่ในดวงใจ เขายังไม่ได้แบบ หนีหายไปไหนนะคะ รอนิดนึงช่วงเวลาแห่งความรักที่ดีกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ อดใจรอนิดนึงนะ ขออีกหนึ่งใบ โอ้ย ไพ่ใบนี้ครูชอบมากเลยอ่ะ มันเป็นให้โชคสำหรับความรักอะค่ะ คือเป็นความรักที่ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ หรือคุณอาจจะท้อแท้ใจไปแล้วว่า มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้อีก นะคะ แต่เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาณเวลานี้สำหรับทุกคนที่พบคลิปนี้เป็นแรนดอมนะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณแบบ ไม่หวังอะ คือหมายความว่าเนี่ยอย่างที่ครูไอบอกอะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณไม่หวัง เพราะว่า คุณมองไม่ออกเลยว่าในช่วงเวลาที่เขาหายไปอะ แล้วการกลับเข้ามาของเขาอะค่ะ มันจะบิ๊กเซอร์ไพรส์ขนาดไหน ดังนั้นใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ คุณจะนึกถึงใครก็ตามแต่ ขอให้คุณนะคะ คอมเมนต์สื่อถึงเขาไปเลยนะคะว่า การกลับมาแบบบิ๊กเซอร์ไพรส์ การกลับมาแบบ ที่ดีแบบเนี้ย ต้องคือเขาคนนั้น ต้องคือเขาคนนั้นที่คุณนึกถึง คุณสามารถคอมเมนต์ลงไปได้เลยนะคะ การคอมเมนต์นะคะ ทรงพลังมากค่ะ เหมือนเราเขียนลงไป เหมือนเราส่งพลังไปแล้วนะคะว่า เขาคนนั้น คือสารที่กำลังฟังอยู่ในตอนนี้ คือความรู้สึกของเขาคนนั้นนะคะ ดังนั้นคุณสามารถเขียนลงไปในคอมเมนต์ได้เลย นะคะ ดึงพลังงานบวก ดึง energy บวกๆให้เกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเป็นจริงได้ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะคะ เหมือนกับในช่วงนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่คุณและเขา จะสมหวังในเรื่องของความรัก โอ้โห ดีมากๆเลยนะ ความรู้สึกที่เขาแบบอยากบอกคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ กับอีกสำรับหนึ่ง เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร แรนดอม คลิปนี้นะคะ ถ้าคุณฟังแล้วคุณมีความรู้สึกว่าสถานการณ์ตรง แล้วก็ต้องการอยากจะให้ อนาคตที่จะเกิดขึ้นภายในไม่กี่เดือนนี้ เป็นเหมือนดั่งคลิปที่คุณได้ฟัง คุณสามารถที่จะเขียน ในสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ การเขียนการบันทึกนะคะ ทรงพลังมากๆ เป็นการบอกจักรวาลนะคะ เป็นการบอกลงไปว่า เป็นการเหมือนเป็นการไว้วางใจอะค่ะว่าคนคนนี้ เราเชื่อใจเขานะคะ แล้วก็ในอนาคต เขาจะกลับเข้ามาและมอบความรักที่ดีให้กับเราได้นะคะ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะ คอมเมนต์แต่สิ่งที่ดีลงไปได้เลยนะคะ วันนี้นะคะก็ขอบคุณสำหรับลูกดวงนะคะ หลายท่านที่ มีการโอนค่าเขาเรียกอะไรค่าร่วมทำบุญมาให้นะคะ วันนี้ก็ได้ไปทำบุญมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อนุโมทนาบุญสาธุร่วมกันนะคะ ก็ขอให้ผลบุญที่เราได้ทำไม่ว่าจะลูกดวงจะไปทำหรือว่าครูไอทำก็ขอส่งผลให้ทุกคนมีความสุขทุกๆคนที่พบคลิปนี้สุขสมหวังในทุกเรื่องนะคะขออธิษฐานแล้วก็ขอส่งผลบุญนี้ให้กับทุกคนด้วยนะคะ โอเค เรามาดูกันต่อขั้นกลางนิดนึงนะ <laughs> ขั้นกลางนิดนึง พยายามสับไพ่นะคะ เพื่อที่จะบังแสงไฟไม่ให้สะท้อนลงหน้าไพ่นะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร โอเคค่ะ ไพ่ดีมากเลยอ่ะ คุณดูสิ คือเขาบอกว่าการที่พบเจอคุณอ่ะ เหมือนการแบบ เหมือนเขารู้สึกว่าคุณคือโซลเมทของเขาแล้ว ดังนั้นเขาตัดสินใจไม่ผิดเลยที่จะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้โห ไพ่ดีอ่ะ ดีใจด้วยนะคะ ไพ่ดีมากๆเลย มาดูไพ่ใบต่อไปสิ เขาอยากบอกอะไรนะคะ คลิปนี้พลังดีมากค่ะเพื่อนๆ นะคะ ก็เห็นนะคะว่าครูอาย วันนี้ไม่สบายด้วยนะคะ เสียงอาจจะแหบไป แต่ก็ มีความรู้สึกว่า อยากจะมาทำคลิปนะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตว่า ขอให้คลิปนี้เป็นพลังงานบวกนะคะ <laughs> แล้วพลังงานก็บวกจริงๆด้วย อย่าได้กังขา อย่าได้ไปคิดว่าแบบคลิปนี้ไม่ใช่ของฉัน อะไรอย่างเงี้ย อย่าไปคิดเลย เพราะว่าครูอายส่งพลังงานบวกให้ขนาดนี้นะคะ คุณสามารถที่จะแบบคอมเมนต์ไปได้เลยว่าคลิปนี้คือของคุณนะ โอเค ดีใจด้วยนะ ตอนนี้คุณจะต้องเติบโตทางจิตวิญญาณแล้วนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ เป็นคู่กันนะ สามารถพัฒนากลายไปเป็นคู่แท้กันได้ มีโอกาสได้เป็นคู่กันจริงๆด้วยนะคะ เพียงแต่คุณอาจจะต้องเพิ่มในเรื่องของความไว้วางใจกัน เพิ่มในเรื่องของความเชื่อมั่นให้มากขึ้นกว่าเดิมนะ โอ้โห ไพ่สวยจริงค่ะ บอกเลย Oracle ออกมาสวยมาก นะคะ หวังว่าทุกคนที่พบคลิปนี้จะมีความสุขในการรับฟังนะคะ ว้าว คุณจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเหรอคะเนี่ย คุณลองนึกย้อนสมัยที่คุณเป็นวัยรุ่นสิ คุณอายุ 14 15 16 17 18 อ่ะ เวลาที่คุณชอบใครหรือว่าความรักเบ่งบานอ่ะ มันมีความสุขมากๆเลยนะ เนี่ย คุณจะกลับไปมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง หรือไม่ก็ถ้าคุณรอเมสเสจคุณดูสิ ถ้าคุณรอข้อความของใครบางคนอยู่นะคะ ในไม่ช้านี้ คุณกำลังจะได้รับข้อความอันแสนหวานของเขาคนนั้นแน่นอน เตรียมยิ้มแก้มปริไปได้เลยนะคะ คือแบบดีอ่ะ ดีมาก ต้องบอกแบบนี้นะคะ ขอส่งพลังให้ทุกคนเกิดขึ้นจริงเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ขอดูข้อความ ขอมาดูกันต่อกับข้อความนะคะ ที่เขาต้องการอยากจะบอก เขาต้องการอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ คุณทำให้ฉันเครียดมาก ฉันรับมันไม่ไหวแล้ว มีแบบว่า hardcore นะคะ ความในใจของเขารุนแรง อ่ะ เดี๋ยวขอเปิดสัก6ใบดีไหม <laughs> ความในใจของเขารุนแรงนะคะ คุณไปทำอะไรกับเขา คุณมีอิทธิพลกับเขามากๆเลย คุณรู้ตัวหรือเปล่า อันนี้ ฉันรักคุณมากกว่าที่คุณรู้ซะอีก อ่ะ เห็นไหม นี่แหละคนปากแข็ง และแล้วความรู้สึกก็ได้ปรากฏออกมา ฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆ แต่คิดว่าไม่ควรทำอย่างนั้น เห็นไหม ก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอีโก้นะคะ ดังนั้นให้เวลาเขานิดหนึ่ง บวกลบไม่น่าจะเกินเดือน 2 เดือนนี้นะคะ ไม่ต้อง take คุณไม่ต้องทำอะไรนะคะ เร็วๆนี้เขาจะเป็นฝ่าย take action เพราะว่าเรามาดูในเรื่องของข้อความในใจนะคะ ซึ่งเขาก็ได้บอกให้คุณได้ทราบว่าในตอนนี้เขาเครียดมากเลยนะคะ ที่แบบไม่ได้คุยกับคุณนะคะ แล้วก็รักคุณมากๆ ความรักระหว่างคุณและเขามันเป็นรักแรกพบ เขาบอกว่าเขารู้เลยนะคะว่าครั้งแรกที่เห็นน่ะเขาตกหลุมรักคุณอะไรอย่างนี้ เริ่มหวานแล้วเห็นไหม ไม่มีใครรู้ว่าวันนั้นฉันร้องไห้มากแค่ไหน แน่นอนเขาน่าจะเคยเสียใจเรื่องคุณนะคะ หรือไม่ก็ช่วงเวลานี้เขาอาจจะไปส่องโซเชียลคุณแล้วเขาเห็นคุณมีความสุขนะคะ ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไร เขาอาจจะไปคิดว่าคุณมีคนอื่นแล้ว แล้วก็อาจจะแบบเสียใจอยู่คนเดียวก็ได้เนาะ และมาถึงข้อความสุดท้ายค่ะ ฉันต้องการให้คุณกลับมาไม่ว่าจะแลกอะไรก็ตามแต่นะคะ สุดท้ายแล้วเขาน่าจะเป็นฝ่ายติดต่อคุณนั่นแหละ เพราะเขาทนไม่ไหวหรอกที่จะปล่อยให้คุณไปนะ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลย อีกสำรับหนึ่งนะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เสร็จแล้วเราจะปิดท้ายนะคะ ด้วย Angel นะคะ ขอคำแนะนำจาก Angel 3 ใบ โอ้โห คุณดูอากาศสดชื่นไหม คุณดูมันค่อนข้างจะมีความสุขนะ อนาคตความรักความสัมพันธ์เนี่ย เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาจะทำให้มันดีที่สุดนะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้อะค่ะ มันจะทุรักทุเร มันจะมีอุปสรรคขวากหนามมากขนาดไหน ต่อไปนี้เขาจะทำให้ดีที่สุด the best เลยนะคะ โอ้โห เขากำลังจะเข้ามาติดต่อคุณแล้วเนี่ย นอกจากไม่ได้มาแค่ข้อความ ไม่ได้มาแค่เสียงนะคะ ยังมีดอกไม้ ยังมีของขวัญ ยังมีของมีค่านะคะ มา offer ให้คุณด้วยอ่ะ เนี่ย Chariot ก็เป็นในเรื่องของคนที่อยู่ห่างไกลกัน ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัด ต่างชาติ ต่างภาษานะ ไม่แน่นะ คนที่หายไป หรือว่าคนที่คุณทะเลาะกัน แล้วเขาเงียบหายไปอ่ะ เขาจะมาง้อคุณเร็วๆนี้นะคะ เขาทนไม่ไหวแล้วเห็นไหม เขาอยากจะบอกว่าคุณคือลมหายใจของเขาอะ ดังนั้นถ้าเขาไม่ทำอะไรอะเขาไม่ไหวอะเขาจะไม่มีอากาศหายใจ เขาจะต้องแบบทำ action เพราะเขารู้ตัวแล้วว่าเขารักคุณมากๆเลยนะคะ อุ้ยไพ่สวยมาก โอ้ต่อไปนะโหวันนี้เราใช้ไพ่หลายสำรับมากเลยนะคะ ต่อไปเรามาขอดูข้อความในใจจากLover Oracle Card นะคะ ขอดู Lover Oracle Card ค่ะ เดี๋ยวดูนะ Lover Oracle Card อยากบอกอะไร Lover Oracle Card อยากบอกอะไรนะคะ เขามีความลับในใจต้องการอยากจะบอกคุณนะคะ หรือไม่ก็เขามีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เขาแบบ อยากจะบอกคุณว่า เขายังรักคุณเสมอ เขายังมองคุณเสมอ คุณคือคนสำคัญที่สุดสำหรับเขา <laughs> พูดผิดพูดถูก ว้าว sexual union นะคะ อุ้ยเขาค่อนข้างจะมีความแบบหลงไหลได้ปลื้มในตัวคุณเลยนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเขาหลงเสน่ห์คุณมากๆเลยนะ มี passion มากๆ โอเค ให้ดูหลังหน้าไพ่ก่อน สำหรับหลังหน้าไพ่นี้ถ้าคุณดูนะคะ ก่อนหน้านี้คุณทะเลาะกันนะคะ จะเป็นภาพข้างบน ค่อนข้างเหี่ยวเฉา แห้งเหี่ยวไปนะคะ ต่อไปนี้เนี่ยความรักของคุณมันจะอุดมไปด้วยความสุขและความสมหวังอย่างแน่นอนนะคะ ชีวิตคนเราก็เหมือนวงโคจรบางอย่างที่ต้องจบสิ้น แล้วก็มีการเริ่มต้นใหม่ ดังนั้นคุณทั้งคู่นะคะ ยังไม่ขาดกัน สามารถที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กันได้นะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกนะคะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Angel Answer กันดีกว่านะคะ จากสำรับนี้ค่ะ ขอคำแนะนำ3ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำ3ใบ มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ ไม่เกินเดือน2เดือนนี้คุณกำลังได้รับมัน เตรียมตัวเตรียมใจรับเลยนะคะ คลิปนี้คือของคุณ คอมเมนต์ได้เลยนะ โอ้โห เป็นพลังงานบวกมากค่ะ อีกไม่กี่สัปดาห์ คุณกำลังจะได้รับข่าวดี อุ้ยดีใจด้วย อุ้ยดีใจมากๆเลย <laughs> หรือครูไอแอบลุ้นไปด้วย หรือครูไอแอบอยากรู้ไปด้วย สารภาพเลยว่าก็แอบนะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าอะไรยังไง <laughs> นะ ก็ตื่นเต้นไปด้วยนะ อันนี้ เฮ้ย yes มันนานนะคะ ไพ่คำนี้จะออก ดังนั้นก่อนทิ้งท้ายทิ้งทวน สิ่งไหนที่คุณปรารถนา สิ่งไหนที่คุณต้องการ คำตอบคือ yes ใช่ ใช่เลย ถูกใจใช่เลยนะคะ ยินดีมากๆ อย่าลืมนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังไว้พบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ